เกิดมาเป็นลูกสาวของชาวนา เป็นได้แค่ชาวนาจริงหรือ โชคร้ายที่ชีวิตอันผาสุกอยู่ดีกินดีของหม่านเป่ามีอันต้องพลิกผัน เมื่อพี่ชายคนที่สี่ของหม่านเป่า เกิดเผลอไปเล่นการพนันจนเป็นหนี้เป็นสินติดตัวมากมาย เผด็จการตัวน้อยๆ จึงลุกขึ้นชี้นิ้วสั่งการให้เจ้าพี่ชายตัวดี ไปเปิดหน้าดินรกร้างให้กลายเป็นพื้นที่ทำกินซะ จงไปปลูกพืชสมุนไพรขายซะ จงไปเปิดร้านค้าทำเงินเข้าครอบครัวซะ แล้วอย่าลืมให้รีบๆมาเรียนหนังสือด้วย ข้าจะสอนให้ทุกๆวันหลังอาหารเย็น ส่วนตัวข้าจะมุ่งหน้าไปเป็นแพทย์หญิงยอดอัจฉริยะแห่งยุคสมัยเอง ใครทำได้ไม่ได้หม่านเป่าไม่สนใจ เพราะหม่านเป่ารู้ดีว่าตนเองต้องทำได้แน่นอน นั่นเพราะว่าหม่านเป่ามีเคอเคอ ซึ่งยืนยันหนักแน่นว่านางเป็นคนที่ฉลาดที่สุดในรัศมี100 ลี้น่ะสิ เรื่องราวของหม่านเป่าซาลาเปาน้อยจะเป็นอย่างไร ติดตามต่อกันได้ในเรื่องลูกสาวชาวนาค่ะ ก่อนจะดูคลิป อย่าลืมกดติดตามช่อง10ทิศด้วยนะคะ
ตอนที่ 31 กฎในบ้าน ผู้คนทั้งหลายในบ้านของครอบครัวโจยังไม่ได้ทานอาหารเย็น แต่อาหารเย็นได้จัดเตรียมเอาไว้พร้อมแล้ว เห็นได้ชัดว่าพวกเขาทุกคนกำลังรอกลุ่มที่เข้าไปในตัวเมืองมณฑลกลับบ้านมากินข้าวเย็นกันพร้อมหน้าพร้อมตากันอยู่นั่นเอง ในทันทีที่กลุ่มของโจต้าหลางพี่ชายใหญ่มาถึงปากทางเข้าหมู่บ้าน ต้าโถหลานชายคนโตก็ตะโกนร้องเรียกพ่ออย่างยินดี แล้ววิ่งนำหน้าเหล่าน้องๆทั้งชายและหญิงขึ้นหน้ามารับทุกคน ไม่สนใจหรอกว่ารถเข็นจะกำลังถูกเข็นให้เคลื่อนที่ไปข้างหน้าอยู่ ต้าโถก็พยายามใช้ทั้งมือทั้งเท้าของตัวเองปีนขึ้นไปนั่งบนรถเข็นด้วยคนให้ได้ เมื่อโจต้าหลางพี่ชายใหญ่ และโจเอ้อหลางพี่ชายรองเห็นเช่นนั้น ภายในแววตาของพวกเขาก็เต็มไปด้วยรอยยิ้มขบขัน แม้ว่าปากจะส่งเสียงดุออกมา แต่สองมือก็ยังคงยื่นออกไปอุ้มเด็กๆขึ้นไปนั่งบนรถเข็นอยู่ดี เฝ้ามองทุกคนมุ่งหน้ากลับบ้านมาจากระยะไกล เหล่าโจผู้เป็นพ่อรู้ว่าการเดินทางเข้าไปในตัวเมืองครั้งนี้เป็นไปได้ด้วยดี เมื่อเขาเห็นรอยยิ้มบนใบหน้าของลูกๆ ก็หันหลังกลับนำหน้าเข้าบ้าน สองมือไพร่เอาไว้ด้านหลัง เป็นท่าเดินต้นแบบที่หม่านเป่าลอกเลียนมานั่นเอง เสี่ยวเฉียนซื่อสะใภ้ใหญ่ เดินนำหน้าสะใภ้รองและสะใภ้สามไปย้ายโต๊ะสำหรับรับประทานอาหารในห้องโถง ออกไปจัดวางเอาไว้ที่ลานหน้าบ้าน ในห้องโถงเวลานี้มันมืดไปหน่อย จะจุดตะเกียงก็สิ้นเปลืองน้ำมันเกินไป อย่างไรเสียข้างนอกยังมีแสงสว่างอยู่ ดังนั้นแค่ย้ายโต๊ะออกไปนั่งรับประทานอาหารกันข้างนอกบ้านก็ได้แล้ว โจอู่หลางพี่ชายห้าและโจลิ่วหลางพี่ชายหก คนหนึ่งถือเงินในถุงผ้า ส่วนอีกคนก็แบกไก่โต้งตัวโตที่อยู่ในตะกร้าสะพายหลัง ทั้งสองคนรีบวิ่งกลับบ้านไปก่อน ก่อนเข้าประตูบ้านเขายังตะโกนเสียงดังลั่นว่า พี่สะใภ้ใหญ่พี่สะใภ้ใหญ่ คืนนี้กินไก่ตุ๋นกัน เสี่ยวเฉียนซื่อสะใภ้ใหญ่ร้องตอบโดยไม่เงยหน้าว่า ช่างดีนักนะ แค่เข้าไปในเมืองรอบเดียวเจ้าก็ต้องการกินไก่เสียแล้วหรือ ไก่ทุกตัวในบ้านมีไว้สำหรับออกไข่เท่านั้น อย่าได้ฝันเฟื่องไป โจลิ่วหลางรีบวิ่งมาด้านหน้าพี่สะใภ้ใหญ่ แล้วหมุนตัวหันหลังให้นางดูไก่โต้งตัวใหญ่ที่นอนนิ่งอยู่ในตะกร้าสะพายหลังของเขา แล้วพูดด้วยเสียงดังลั่นเช่นเคยว่า ไม่ต้องฆ่าไก่ที่บ้าน จัดการกับไก่ตัวนี้ต่างหาก เมื่อเห็นไก่ที่น่าสังเวชตัวนั้น เสี่ยวเฉียนซื่อสะใภ้ใหญ่ก็ร้องขึ้นด้วยความตกใจ เจ้าไปเอาไก่นี้มาจากไหนกันนี่ ขโมยมาหรือ ดวงตาของเสี่ยวเฉียนซื่อเบิกกว้างแทบพลัดตกจากเบ้า หลังจากน้องชายสี่เรียนรู้ที่จะเล่นการพนัน เด็กน้อยอีกสองคนที่เหลือก็เรียนรู้ที่จะขโมยไก่แล้วหรือ สมควรเลี้ยงสุนัขสมควรตายพวกนี้ต่อไปได้อีกหรือ เสี่ยวเฉียนซื่อสะใภ้ใหญ่อดไม่ได้ จึงยื่นมือออกมาคิดจะหยิกเอวของโจลิ่วหลางเป็นการสั่งสอน แต่โจลิ่วหลางเริ่มไม่พอใจแล้ว และหันกลับมาพูดว่า พี่สะใภ้ใหญ่ ข้าเป็นคนแบบนั้นเหรอ ไก่ตัวนี้คนอื่นให้มา เสี่ยวเฉียนซื่อสะใภ้ใหญ่โล่งใจในทันที จึงเอาไก่ที่น่าสังเวชตัวนั้นออกมาจากตะกร้าสะพายหลังของน้องสามี แล้วพลิกมันขึ้นมาดู นางพบว่าตัวมันค่อนข้างหนัก นางอดไม่ได้ที่จะถามขึ้นว่า ใครกันที่ใจร้ายขนาดนี้ แม้ว่าไก่ตัวนี้จะดูน่าอนาถไปหน่อย แต่มันก็มีเนื้อเหมือนกันนะ ตัวอ้วนเชียว แล้วยกให้เจ้าเนี่ยนะ เมื่อโจลิ่วหลางพี่ชายหกได้ฟังดังนั้น เขาก็หัวเราะออกมา ข้าเองก็คิดว่าเขาสายตาสั้นไปหน่อยเหมือนกัน แต่คนบางคนยังบอกว่าพวกเราเป็นฝ่ายเสียเปรียบเสียด้วยซ้ำไป เรื่องนี้มันยาวนะพี่สะใภ้ท่านรีบฆ่าไก่ตัวนี้แล้วเอาไปตุ๋นน้ำแกงก่อนนะ นี่คือจุดประสงค์ของม่านเป่าที่ให้ข้ารีบเอามันกลับมาบำรุงร่างกายของแม่ เสี่ยวเฉียนซื่อมองฟ้าและพูดขึ้นว่า ลืมไปเลยนะที่จะกินคืนนี้น่ะ เก็บไว้พรุ่งนี้เถอะ นางมองไก่ในมืออย่างระมัดระวังและอดไม่ได้ที่จะพึมพำว่า อันที่จริงมันอาจจะยังพอเลี้ยงให้มีชีวิตอยู่รอดได้อยู่นะ ถ้าเรา โจอู่หลางและโจลิ่วหลางเบิกตาจนกลมโตอย่างตื่นตกใจ ราวกับเห็นไก่ชนตัวนั้นกำลังขยับหนีออกไปไกลมากยิ่งขึ้น พวกเขาพี่น้องรีบหมุนตัววิ่งกลับเข้าทางรั้วหน้าลานบ้าน แล้วร้องตะโกนฟ้องหม่านเป่าที่เพิ่งจะเข้ามาในลานบ้านโดยพร้อมเพรียงกันอย่างไม่ต้องคิดเลยว่า หม่านเป่าพี่สะใภ้ใหญ่คิดจะเลี้ยงไอ้โต้งตัวนั้นแล้ว เจ้ารีบไปเกลี้ยกล่อมนางเร็วเข้า เสี่ยวเฉียนซื่อเหลือบตามองค้อนน้องสามีทั้งสองคนนั้นทันที หม่านเป่าได้ฟังคำฟ้องแล้วก็ไม่สนใจว่ารถเข็นยังไม่ทันหยุดนิ่งดี นางรีบถลายตัวออกจากรถเข็นด้วยท่าทางฮึดฮัด จากนั้นก็วิ่งไปที่ด้านข้างของเสี่ยวเฉียนซื่อ จับแขนของพี่สะใภ้ใหญ่มาเขย่าร้องโวยวายขึ้นว่า พี่สะใภ้ใหญ่ นี่คือไก่ที่ใช้บำรุงร่างกายของแม่นะ ไก่สามารถช่วยเติมพลังและเติมเลือดให้แม่ได้ แม่ต้องกินไก่นะ เฉียนซื่อเดินออกจากประตูบ้านช้าๆ ยิ้มและเอ่ยขึ้นว่า ม่านเป่าอย่าสร้างปัญหากับพี่สะใภ้ใหญ่ของเจ้า นี่มันจะมืดแล้ว ยังไงก็ต้องฆ่ามันในวันพรุ่งนี้ ไม่ ดูสิยังมีแสงสว่างอยู่เลย เราจะจุดไฟสำหรับกินอาหารตอนเย็นก็ได้ มันจะไม่ดึกเกินไปหรอก เด็กๆต่างก็เฝ้ารออย่างกระตือรือร้นเช่นกัน เหล่าโจผู้เป็นพ่อจึงกล่าวขึ้นว่า เอาล่ะเอาล่ะ เพื่อเห็นแก่ลูกกตัญญูของเด็กสองสามคนนี้ งั้นคืนนี้ก็ฆ่าไก่มาตุนซะ ต่อให้ยืดชีวิตมันไปจนถึงวันพรุ่งนี้ข้าก็ไม่คิดว่าเจ้าไก่ตัวนี้มันจะมีพลังชีวิตใดๆให้อยู่รอดได้ เก็บไว้ก็รังแต่จะเป็นไก่ตายอยู่ดี หม่านเป่าพยักหน้าหงึกงักอย่างเห็นด้วยอย่างยิ่ง รีบกล่าวเสริมขึ้นว่า ไก่ตายมันไม่อร่อย เสี่ยวเฉียนซื่อจึงเอาไก่ตัวนั้นไปฆ่า เฝิงซื่อและเหลียนซื่อสะใภ้รองและสะใภ้สามก็รีบเข้าไปช่วย คนหนึ่งต้มน้ำร้อนบนเตา ส่วนอีกคนเตรียมส่วนผสมสำหรับตุ๋นไก่ แม้ว่าในตอนนี้จะไม่มีเครื่องปรุงอาหารจานเด็ดติดบ้านอยู่เลย แต่พวกเขาก็ยังสามารถดึงเอาหัวไชเท้าขนาดใหญ่2หัว ออกมาจากสวนผัก จัดการหั่นและตุ๋นไปพร้อมกับไก่ตัวนั้นได้อยู่ สะใภ้ทั้ง3คนของบ้านกำลังยุ่งอยู่กับการทำอาหารในครัว ส่วนโจต้าหลางพี่ชายใหญ่และคนอื่นๆกำลังรายงานเรื่องของวันนี้ที่ลานหน้าบ้านกับเหล่าโจผู้เป็นพ่อ ขายเมล็ดพืชไปได้เงินมาเท่าไหร่ ใช้เงินซื้อยาไปเท่าไหร่ ส่วนที่เหลือมอบให้กับเหล่าโจผู้เป็นพ่อ ซึ่งเหล่าโจก็ส่งมอบเงินที่เหลือนั้นต่อไปให้กับเฉียนซื่อผู้เป็นภรรยาเป็นผู้เก็บเอาไว้ เงินในบ้านอยู่ในความดูแลของเฉียนซื่อมาโดยตลอด ที่นาของครอบครัวโจนี้มีไม่มากนัก ในปีที่ฝนฟ้าดีที่บ้านก็ต้องมีเหลือเก็บอยู่บ้าง โชคดีที่ครอบครัวของพวกเขามีแรงงานจำนวนมาก และพวกเขายังสามารถหารายได้จากงานอื่น นอกเหนือจากการทำไร่ทำนา มีเพียงคนที่รู้จักกินรู้จักอยู่เท่านั้น จึงจะสามารถประหยัดเงินจนเหลือเก็บได้ ทั้งครอบครัวสามารถเก็บออมเงินได้มาก ท่ามกลางทุกคนในบ้าน มีเพียงเฉียนซื่อผู้เป็นแม่เท่านั้นที่ทำหน้าที่จัดการบริหารสิ่งต่างๆภายในบ้าน เฉียนซื่อเป็นคนจัดเตรียมว่าใครควรจะทำอะไรและทำอย่างไร แม้แต่เหล่าโจผู้เป็นสามีก็ยังต้องรับฟังคำสั่งของนาง เฉียนซื่อรับเงินมานับและจดจำเอาไว้ในใจ เมื่อหันหน้าไป นางก็พบว่าหมานเป่ายังคงอยู่ในกลุ่มของเด็กๆ ไม่รู้ว่าพูดซุบซิบอะไรกันอยู่ เฉียนซื่อผู้เป็นแม่ก็อดยิ้มบางๆออกมาไม่ได้ นางเอ่ยถามโจต้าหลางลูกชายคนโตขึ้นว่า วันนี้หมานเป่าไม่ได้ก่อเรื่องเดือดร้อนให้กับพวกเจ้าดอกหรือ โจต้าหลางพี่ชายใหญ่เหลือบมองไปที่หมานเป่าที่กำลังทำหน้ามุ่ยโดยหันหลังให้พวกเขาและไม่รู้ว่านางกำลังพึมพำซุบซิบอะไรอยู่ เด็กๆทุกคนต่างร้องอุทานออกมา โจต้าหลางลังเลนิดหน่อยก่อนจะพูดขึ้นว่า พ่อแม่ ในเมืองมณฑลวันนี้กลุ่มของหม่านเป่าทำเงินได้มากมายเช่นกัน เหล่าโจผู้เป็นพ่อแซงร้องอุทานขึ้นมาแล้วพูดขึ้นอย่างขบขันว่า กระเช้าดอกไม้ของหม่านเป่าขายได้จริงหรือ โจต้าหลางพี่ชายใหญ่พยักหน้ารับ ทั้งยังกล่าวยืนยันว่า ยิ่งไปกว่านั้น นางยังขายผ่านไก่โต้งตัวหนึ่งทำเงินเพิ่มได้ถึง3 เฉียนทันทีที่เปลี่ยนมือ เหล่าโจและเฉียนซื่อรับฟังอย่างงุนงง และรีบเรียกหาหม่านเป่ามาสอบถามทันที หม่านเป่ากำลังคุยโม้กับเหล่าหลานชายและหลานสาวของตนเองอยู่ เมื่อเห็นพ่อกับแม่เรียกหา หน้าอกเล็กๆนั้นรีบยืดสูงขึ้นทันที และเล่าให้พ่อกับแม่ฟังอย่างภาคภูมิใจว่า วันนี้กลุ่มของพวกเขาไปทำอะไรในตัวเมืองมาบ้าง หม่านเป่าเติบโตมาพร้อมกับการฟังนิทาน พ่อแม่เล่าเรื่องต่างๆให้ฟัง พี่ๆเล่าเรื่องต่างๆให้ฟัง จวงเซียนเซิงเล่าเรื่องต่างๆให้ฟัง เคอเคอก็มักจะเล่าเรื่องต่างๆให้ฟังเช่นกัน นอกจากนี้หม่านเป่ายังได้อ่านหนังสือนิทานเมื่อไม่นานมานี้ด้วย หม่านเป่าได้สัมผัสกับบรรยากาศการเล่าเรื่องมามากมายนับไม่ถ้วน เมื่อถึงตาตนเองได้เล่าเรื่องบ้าง หม่านเป่าก็กระโดดขึ้นมายืนวาดมือวาดเท้า ออกท่าออกทางพลางเล่าเรื่องของวันนี้ให้ทุกคนได้ฟังอย่างเพลิดเพลินสนุกสนาน โดยเฉพาะต้าโถหลานชายคนโตและคนอื่นๆที่ไม่ได้เข้าไปในตัวเมืองมณฑลด้วย แม้ว่าพวกเขาจะไม่เคยไป แต่หลังจากฟังคำอธิบายของอาหญิงเล็กแล้ว พวกเขาทุกคนก็นึกเห็นภาพอยู่ในใจ ราวกับว่าเคยไปที่นั่นมาด้วยตัวเองเลยทีเดียว หม่านเป่าเล่าไปเล่ามาก็บอกว่าปากแห้งเสียแล้ว เฉียนซื่อก็รินน้ำใส่ชามส่งให้นางอย่างเงียบๆ หม่านเป่าดื่มน้ำในชามแล้วก็พูดต่อด้วยแววตาที่สดใสว่า แม่ต้องไม่รู้แน่เลยว่ามีคนมากมายในเมืองมณฑล ข้าจะพาแม่ไปที่นั่นในครั้งต่อไป ตกลงไหม เฉียนซื่อยิ้มเล็กน้อย แม่จะไปทำอะไรในเมืองมณฑล เจ้าไปก็พอแล้ว สายตาของโจต้าหลางพี่ชายใหญ่ เลื่อนจากกระเป๋าเสื้อขนาดเล็กบนตัวของหม่านเป่า ไปยังกระเป๋าผ้าที่โจอู่หลางน้องชายห้าถือเอาไว้ แล้วพูดขึ้นว่า แม่ ให้เด็กๆถือเงินจำนวนมากขนาดนี้ได้หรือ จะทำอย่างไรถ้ามันตกหายไปล่ะ เฉียนซื่อพูดกับหม่านเป่าขึ้นว่า หม่านเป่า ส่งเงินให้แม่เก็บไว้ให้เจ้าดีหรือไม่ หม่านเป่าส่ายหน้าทันที ข้าต้องการดูแลมันเอง ข้าเป็นผู้ใหญ่แล้วนะ เฉียนซื่อยิ้ม ลูบศีรษะของหม่านเป่าและพูดขึ้นว่า เจ้าเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวของเรา เจ้ารู้กฎในบ้านของเราหรือไม่ หม่านเป่ายังคงส่ายหน้า เฉียนซื่อจึงกล่าวขึ้นว่า พี่ชายและพี่สะใภ้ของเจ้าจะต้องจ่ายเงิน6 ส่วนของรายได้ที่พวกเขาหาได้ให้กับกองกลางของบ้าน ถ้าเจ้าต้องการเก็บเงินเอาไว้เอง เจ้าก็ต้องจ่าย6 ส่วนเข้ากองกลางเช่นกัน เนื่องจากมันเป็นกฎของบ้าน หม่านเป่าก็ไม่ได้ปฏิเสธ และนางย่อมจะต้องเห็นด้วย หม่านเป่าคิดอยู่พักหนึ่งและพูดว่า ตกลง แต่ข้าต้องนับจำนวนเงินทั้งหมดก่อนนะแม่
ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ นิยายทุกเรื่องที่เอามาอ่านลงในช่อง10ทิศ เราได้ทำการขออนุญาตผู้เขียนหรือผู้แปลแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ